วิธีเก็บใบกะเพราให้อยู่ได้นานข้ามปี ชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์แน่นอนจะบอกให้นะจ๊ะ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  กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คงยงวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเก็บใบกะเพราให้อยู่ได้นานข้ามปี คงความสดตลอดกาลเชิญชมแล้วแล้วจ้า นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เมื่อเราได้ใบกะเพรามาแล้ว ลำดับแรกเราจะมาเด็ดใบออกนะฮะนี่นะเด็ดเอาแต่ใบนะจ๊ะนี่นะตรงส่วนยอดนี่เราก็เด็ดเลยนะฮะเราเด็ดเอาแต่ใบออกมาเลยนะจ๊ะทุกอันเลยปัญหาก็คือว่าเวลาเราไปซื้อใบกะเพรามาเป็นจำนวนมากๆหรือตัดจากสวนมาจำนวนมากๆเนี่ยเมื่อเราเอามาใส่ตู้เย็นหรือแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยก็สักสองสามวันเนี่ยมันจะขึ้นออกเป็นสีดำๆนะฮะมันคือมันเน่านะฮะมันเน่า ง่ายเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเก็บรักษาใบกะเพราให้อยู่นานแรมปีนะจ๊ะติดตามจ้านี่นะเราจะเด็ดยอดมันด้วยนะจ๊ะ และนี่เราก็เด็ดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะตรงส่วนยอดนี่เราจะเด็ดออกมาเลยนะฮะทั้งยอดเลยนะจ๊ะแบบนี้นะฮะ ส่วนตรงใบเราก็เด็ดเป็นใบๆออกมานะฮะ จากนั้นเราก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะจ๊ะล้างให้สะอาดเลยจ้า ตั้งหม้อใส่น้ำพอน้ำเดือดเราก็จะนำใบกะเพราที่เด็ดไว้เนี่ยนำมาลวกเลยจ้าลวกไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีพอนะฮะคือพอให้เห็นว่าใบกะเพรามันเปลี่ยนเป็นสีเข้มแบบนี้นะฮะเราก็ช้อนขึ้นมานะฮะแล้วรีบไปน็อกกับน้ำเย็นเลยนะจ๊ะ ทันทีเลยจ้า ถ้าใส่น้ำแข็งด้วยนี่นะฮะก็ยิ่งดีนะฮะความสดของใบกะเพราจะอยู่ได้นานตลอดกาลนะจ๊ะนี่นะ จากนั้นเราจะนำใบกะเพราเนี่ยมาแพ็คใส่ถุงวิธีการแพ็คก็คือเราจะ นี่นะฮะกำนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็บีบน้ำออกนะฮะ นี่นะฮะน้ำออกแล้วก็นำไปใส่ถุงนะฮะ นี่นะฮะใส่ถุงไว้เลยนะจ๊ะนี่นะฮะ กะเอาว่าถุงหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ในการทำอาหารต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะ จากนั้นเราจะทำการแพ็คไว้ในช่องฟิตนะฮะในตู้เย็นนะฮะเก็บรักษาได้ไว้เป็นแรมปีเลยจ้า และเวลานำมาใช้เราก็ นำออกจากถุงมาแช่น้ำนี่นะฮะความสดของเขาก็ยังอยู่ตลอดกาลนะจ๊ะนี่นะฮะ ก็จะเห็นว่าความเขียวสดของใบกะเพราก็ยังอยู่เช่นเดิมเหมือนเดิมทุกประการจ้านี่นะฮะ และวันนี้ชัยพันธ์ครัวคุณย้งได้มาสาธิตวิธีการเก็บใบกะเพราให้อยู่ได้นานข้ามปี ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอ้อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละนะจ๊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 ะ